โอเคครับ ผมก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของผมกันทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในช่อง ᴠɪɢᴏ ᴅ.ᴛ.ᴋ กันอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาดูกิจกรรมใหม่ๆใน FreeFire กันนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่เติมก็เติมได้นะครับผมนี่นะครับผมสูงสุด สองร้อย เพชรเลยนะครับผมของขวัญจากซานต้านะครับผม โอ้โหผมก็เติมไปแล้วนะครับคุณดู แต่วันนี้ เราจะมาเล่นกิจกรรมตลาดนัดกันนะครับผม เราจะหมดกันกี่เพชรไปดูกันเลย โอ้ยตลาดนัดแห่งความมืดหลังห้องทำงานซานิ เฮ้ย ลดราคาสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อย่างเยอะอะท่านผู้ชม ลดอย่างเยอะเลย มาถึงวันที่หนึ่งมกราคมนะครับท่านผู้ชม เติมกันได้นะครับ โอ้โห ดูดิ ท่านผู้ชม ชุดสวยๆเยอะแยะทั้งนั้นเลยครับผม โอ้โห มีแต่อันสวยๆอะ วันนี้ผมจะมาเลือกซื้อ เอาชุดนี้ดีไหมนะ โอ้โห ชุดนี้อย่างแพงอะคนดู ที่ผมยังไม่มีคือท่าจิบชานะครับผม ผมไม่มีเงินเติมอะคนดู โห ตั้งห้าร้อยกว่าเพชรเลยเหรอ ลองเปลี่ยนเป็นชุดนี้ดูสิ ห้าร้อยสิบเก้าเพชร โอ้โห ถ้าเอาเป็นชุด มาลองกองแก๊งอะ เฮ้ย เหลือแค่สี่ร้อยสี่สิบสี่เพชรเองคนดู อือหือ อย่างคุ้มอะครับ ซื้อกันไปเลยครับผม ซื้อสำเร็จแล้ว อ่า อันนี้คืออะไรเอ่ย ส่วนลด อ๋อ ส่วนลดก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหม งั้นผมซื้ออีกก็ได้ละกัน โห แปดร้อย แพงเกิน ต้องเติมละ งั้นไม่ซื้อดีกว่า โอเคครับผมหลังจากที่เราซื้อกันไปแล้วนะครับผมของมันก็อาจจะเข้ามาอยู่ในห้องแต่งตัวนี่แหละมั้งใช่ไหม อ่า นี่ไงเข้ามาอยู่ในห้องแต่งตัวจริงๆด้วยครับท่านผู้ชม โอ้โห อย่างสวยเลยอ่ะ อันนี้ผมก็มีกันหมดแล้วนะ ผมก็เลยไม่เปิดนะอือ นี่ เปิดไปเลย โอ้โห อย่างสวย เดี๋ยวใส่กันเลยครับ ผมยังไม่มีอ่ะ อือ แต่คนดูน่าจะมีกันแล้วล่ะ โอ้โห สวยเกิน เดี๋ยวเราไปสุ่มตู้ อีโว ให้ดูกันเลยนะครับผม ผมขอเถอะ อยากได้อ่ะ อยากได้ ฮึบ เอ้ย ต้องได้แล้ว ต้องได้แล้ว เออคือ ได้โกเฉย เอาอีก ขอขอขอเถอะ สวยอะ ผมยังไม่มีเลย เอาเลย เอาได้ไหม เฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะได้ ขอละ ใบสุดท้ายแล้วนะ จี เอ็ม เกินไปบางที โอ้โห เฮ้ย โอ้โห มันเลื่อนเกินนะครับ โอ้โห ก็หมดแล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็กิจกรรมเพียงเท่านี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับผม ถ้ามีกิจกรรมใหม่ๆมาเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทราบกันนะครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสู่ สองพัน ซับสไครบ์ด้วยนะครับ อยากให้ถึง สองพัน ซับภายในปีนี้มากเลยนะ เหลืออีกแค่ สี่ห้า วันเองนะครับผมจะปีใหม่แล้วนะครับผม กดติดตามให้ผมหน่อยได้ไหมครับ สองพัน ผู้ติดตามนะครับ จัดไปเลย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย สุขสันต์วันปีใหม่นะครับผม
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right.